หนูดีก็เดินผ่าน ร้านพี่อูจุนอีกแล้ว หนูดีก็อยากเจอพี่อูจุนใช่ไหม วันนั้นเจอพี่หนูม่วงกับพี่เจเค เอาลองไปถามที่เคาน์เตอร์สิ พี่ขาพี่อูจุนจะเข้ามาวันไหนคะ
ไม่เอาไม่กล้า
หนูดีจะไปถามแล้วเนี่ย อยากเจอมาก อยากเจอมาก อยากเจอพี่อูจุนมาก เหรอ มาเมื่อวานก่อนเหรอ เอ้ย เมื่อวานก่อนหนูไปโคราชบ้านยายหนูอดเจอพี่อูจุนเลย
เขาจะมาอีกวันไหน
เอฟ ซี พี่อูจุนนะเนี่ย วันนั้นมาเจอพี่บอส กับพี่หนูม่วง เมื่อวันไหนวันพฤหัส อืม อันนี้ อ่า พี่อูจุนมาวันไหนนะลูก วันที่ผ่านมา
เมื่อวานก่อน
วันศุกร์หรือเปล่า ประมาณวันศุกร์ หนูดีพลาดเลย หนูดีพลาดเลย ประมาณนั้นใช่ไหม ไม่ใช่มาวันเดียวกับพี่ พี่หนูม่วงเหรอ พี่หนูม่วงกับพี่ พี่เจเคเหรอ ที่มาตอนใกล้ร้านจะปิดอ่ะ
อีกวันหนึ่ง
เอาวันถัดมาเหรอ เอ้ย หนูดีอดเจอเลย อะไรจะมาตีเลยคุณแม่ล่ะ
ไหนว่านยายได้เนี่ย
<laughs> วันนั้น วันนั้นมาเจอพี่เจเคเนาะ แล้วพี่เจเคบอกว่าถามว่ารู้จักไหมสามคนนี้คือใคร เขาทายถูกบอกว่าพี่หนูม่วง พี่เจเคเลี้ยงน้ำนมชมพูเลย ใช่ ใช่ไหม เลี้ยงน้ำนมชมพูหนึ่งแก้ว
จะมาทุกวันเลย
<laughs> จะมาทุกวันเลย <laughs> หรอ มาถ่ายคลิปที่ไหนคะวันนั้น หรอ อ๋อ แล้วก็เลยพอดีแบบว่าพอจะกลับก็เลยแวะมาร้าน แต่วันนั้นเห็นแค่สามคน เมื่อวันพฤหัสหรอ วัน วันต่อมาเลยใช่ไหม อ๋อ อืม เออเจอเลยใช่ไหมคะ ไม่ได้เจอเลยแบบ คือมาเขามาบ่อยมากนะ แต่วันนั้น ได้มีโอกาสเจอพี่หนูม่วงกับพี่เจเค แต่เขาอะอยากเจอพี่อูจุน ใช่ อยากเจอพี่อู
เจอพี่หมูกับ
อะไรนะ
เจอพี่หมูกับพี่เมย์
อ๋อ อยากเจอพี่อูกับพี่เมย์ <laughs> ไป ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ก่อน ขอบคุณค่ะ รูปหน้าตาพี่อู เนี่ยดูดูโปสเตอร์ไปก่อน ดูรูปโปสเตอร์ไฟไปก่อน อ๋อ นี่เหรอพี่เมย์ อืม ใช่ไหม อ๋อ กินนมชมพูเหมือนหนูเลย อ่า อ่ะอ่ะเอา love you พี่เมย์ก่อน love you พี่เมย์ก่อน จะได้เจอไง เออ นั่นแหละ เอาทำต่อกัน ทำต่อกัน จะได้เจอไง อ่า หัวใจรักพี่เมย์ อยากเจอพี่เมย์กับพี่อู
นี่ทำให้สองข้างเลย
เอาทำให้สองข้างเลย วันนั้นเขามาเจอพี่หนูม่วงไง <laughs> โอเค เดี๋ยวมาบ่อยๆ เดี๋ยวคุณแม่พามาบ่อยๆ